ตัวใหม่ล่าสุดน้ำยาเบรกตัวอยู่หรือน้ำยาหยุดสีที่นิยมกันมากที่สุดมีไว้ไม่เสียตังค์อย่างแน่นอนครับ
เขย่ายังไงก็ไม่ไปนะครับ เห็นไหมครับ แต่เทนะครับกระเด็นปึ้งเลยนะครับ หลุดออกจากจุดแน่นอนนะ
สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบอยพระรามสองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับช่างบอยก็จะมารีวิวน้ำยาตัวนี้เลยฮะซึ่งลูกค้าเรียกร้องกันมาอย่างมากมายนะครับ น้ำยาตัวนี้นะฮะเรียกว่าน้ำยาหยุดสีและคุณสมบัติพิเศษของมันเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมกันครับ
อ่ามาดูนะครับน้ำยาหยุดสีนะครับน้ำยาหยุดสีจะขวดลักษณะเป็นแบบนี้นะครับจะมีวิธีใช้เขียนให้ด้านหลังนะครับวิธีใช้จะเขียน ว่าหนึ่งเขย่าก่อนเปิดเล่นนะครับสองทาวนจุดที่ต้องการสามรอน้ำยาเซตตัวสามนาทีนะครับแล้ว สี่วางลูกให้ตรงจุด รอสามวินะครับอ่าก่อนก่อนเล่นให้เขย่าก่อนนะครับอ่าให้เขย่าน้ำยาก่อน อ่า พอเขย่าเสร็จแล้วนะครับอ่าเปิดฝาขึ้นมาเล่นได้เลยเปิดฝาขึ้นมาทาบนไว้นะครับทาบนไว้เราอยากได้จุดไหนนะครับสมมุติเราอยากได้จุดไหนพยายามถ้าเกิดเป็นจานลายมังกรนะครับให้ทาตรงเป็นลายไว้นะครับจะสวยนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ อ่าให้ทาบนไว้แบบนี้นะครับ อ่า ให้ทาวนไว้แบบนี้นะครับ อ่า อ่าประมาณนี้นะครับและทีนี้พอทาวนเสร็จแล้วให้รอน้ำยาเซตตัวสามนาทีนะครับให้รอเซตตัวสามนาทีเดี๋ยวผมตัดไปที่สามนาทีเลยแล้วกันนะครับ อ่านี่นะครับตัดมาที่สามนาทีนะครับน้ำยาเนี่ยครับผมทาไว้ช่วงนี้นะครับ
ได้ที่
อ่าได้ที่เรียบร้อยแล้วเซตตัวเรียบร้อยแล้วอ่า น้ำยาตัวนี้มันดียังไงเดี๋ยวผมลองเทเทให้ดูนะครับอ่าเห็นไหมครับเวลาเทไปเจอเห็นไหมครับมันก็ยังลื่นไหลปกติ อ่าเห็นไหมครับ อ่ะทีนี้ น้ำยานี่นะครับตรงนี้นะครับ มันจะไว้ตรงนี้หลักการของการทำงานของน้ำยาตัวนี้นะครับถ้าเกิดมือไปจับแบบเนี้ย ลูกเต๋าผ่านไปแบบนี้มันจะไม่เหนียวนะครับมันจะไม่เหนียว ผ่านไปแบบนี้มันจะไม่เหนียวนะครับแต่มันจะเหนียวแบบนี้ถ้าเกิดขึ้นมามันจะเป็นแบบนี้มันเหนียวแต่ถ้าเกิดเอาลูกไปตั้งตรงจุดมันปุ๊บเขย่า อ่าไม่อยู่เห็นไหมครับอ่าตั้งตรงจุดปุ๊บ อ่าไม่อยู่นะครับอ่าแต่ทีเนี้ย ทำยังไงถึงจะอยู่ใช่ไหมครับทำยังไงถึงจะอยู่นี่แบบนี้เลยไม่ได้กดนะครับถ้ากดเข้าไปแบบนี้มันอยู่อยู่แล้วยังไงมันก็อยู่ยังไงก็เขย่าไม่ไปเราลากเข้าไปเบาๆไม่ได้กดนะครับลากเข้าไปเบาๆอ่าแล้วรอประมาณสักห้าวิ นับหนึ่ง สอง สามสี่ ห้าประมาณห้าวิแล้วเรามาเขย่าดูเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่าพอเขย่าไปปั้ง อ่าเดี๋ยวเขย่าให้ดูนะครับ อ่าพอเขย่าไปทีนี้ไปเทเห็นไหมครับมันก็ออกเลย พอเทมันก็ออกเลยรอประมาณห้าวิ จังหวะห้าวิเราแกล้งแลกตรงแลกตังก็ได้นะครับอ่าจังหวะห้าวิเราแกล้งแลกตังก็ได้เห็นไหมครับ
อ่า
อ่านี่หงายฝาให้ดูนะครับเห็นไหมมันเขี่ยมันก็ออกนะครับเห็นไหมครับ
น้ำยา น้ำยาเทไหลอย่างแน่นอนไม่ต้องกลัว
อ่า อ่าน้ำยาเทไหลอย่างแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ
นะครับ
พอเทเตะออกก็ออกเลยนะครับลักษณะของน้ำยาตัวนี้อันนี้ดีมากจริงๆครับเรารอประมาณห้าวิให้น้ำยาอันนี้ยิ่งวางนานยิ่งจะดูดลงยิ่งจะแน่นนะนะครับถ้าเกิดยิ่งวางนานยิ่งจะแน่น
ไม่ต้องกดนะครับ
อ่าไม่ต้องกดแต่ถ้าเกิดเราเป็นเจ้าเรากดเนี่ยมันอยู่เลยไม่ต้องไปรอห้าวิสี่วิอะไรกดเลย อ่าแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นเจ้าล่ะเราไปวางงานล่ะอ่าเราไปแอบทาจานเขาล่ะ
นะครับ
อ่าสมมุติว่าเจ้ามือตั้งลูกแบบนี้ใช่ไหมครับอ่า อ่าเราต้องแกล้งแลกตังค์ปุ๊บประมาณห้าวิโยกยังไงก็ได้ให้ห้าวิอ่าพอเขย่า เห็นไหมครับ
อ่า
อยู่
นะครับผม
เนี่ยครับน้ำยาตัวเนี้ยเป็นน้ำยาตัวใหม่นะครับผสมขึ้นมาสูตรใหม่อ่าน้ำ
แล้วตัวนี้ สูตรช่างบอย
อ่าอันนี้สูตรช่างบอยเหมาะเล่นน่าเล่นมากครับน่าเล่นมากอ่าบางคนถามถามนะครับมีคำถามออกมาแล้วถ้าเกิดใส่แป้งล่ะใส่แป้งนี่เตรียมแป้งไว้นะครับเดี๋ยวจะลองให้ดู อ่าเวลาใส่แป้งอ่าใส่ประมาณนี้พอ เวลาใส่แป้งให้แทงระวังนิดนึงนะครับให้ระวังนิดนึงนะครับ อ่า อ่าเวลาใส่แป้งให้ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าใส่แป้งบางทีมันยังน้ำยามันยังติดแป้งอยู่มันยังเซตตัวไม่ได้นะครับอ่าใส่แป้งก็จะประมาณนี้ อ่า อ่าใส่แป้งแล้วอยู่ไหมนะครับ อ่ามาลองดู อ่ายังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่ายังเทเทไปเหมือนเดิมนะครับ
อ่าต้องรอ รอประมาณสามวิห้าวินะครับ
อ่า ก็ต้องรอนะครับคือใส่แป้งเนี่ยเวลาเขาใส่แป้งมาเนี่ยมันไม่เป็นคราบเห็นไหมครับมันจะเป็นประมาณนี้เห็นไหมครับ
คือ ครับ
จะบอกว่าไม่เป็นเลยมันก็ไม่ใช่มันมีนิดหน่อยนะครับแต่อ่าดูจากผ่านจากกล้อง
แต่ แต่มันสวยนะฮะสวยอย่างเดียว
อ่าแต่ผมคิดว่ามันสวยอ่ะดูผ่านจากกล้องเห็นไหมครับมันพอดูได้มันพอรับได้นะครับไม่ได้น่าเกลียดนะครับคือเวลาเราใส่แป้งเราแค่ระวังนิดนึงเขาเล่นไปเล่นมาเขาเช็ดออกเช็ดอะไรแป้งก็ออกไปอ่ามันเหนียวนะครับ
นะครับผม รอสามวิห้าวิแป๊บเดียวนะฮะ
อ่า ครับอย่าลืมการทำงานของมันถ้าเกิดรูปแบบนี้มันไม่เหนียวนะครับ
นะครับผมน้ำ
อ่าแต่แบบนี้มันเหนียวนะครับ
โอเคฮะ
อ่า ครับ
สำหรับใครอ่าอยากได้น้ำยาเบรกตัวอยู่หรือน้ำยาหยุดสีนะครับตัวนี้ผมแนะนำมากๆนะครับสูตรช่างบอยนะครับการันตี เล่นได้จริงอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ